ดูรหัสผ่านว่า Wi-Fi Master Key นะครับ Wi-Fi Master Key จะทำงานได้ก็ต่อเมื่อมีเน็ตอยู่แล้วหรือว่า ใช้ Wi-Fi นะครับ ถ้าไม่งั้นก็จะถูกดูดเงินในซิมนะครับ มีเชื่อมต่อได้บ้าง เชื่อมต่อไม่ได้บ้างนะครับ ผมจะทดสอบไปเชื่อมต่อ Oppo A17K นี่นะครับ นี่นะครับ Oppo A17K เชื่อมต่อนะครับ ไม่รู้ได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้ทดสอบไปก่อน รอสักครู่รอสักประเดี๋ยวนะครับกำลังหมุนอยู่ ดูว่าเชื่อมได้ไหม บางทีเรามีความจำเป็นที่จะต้องเข้าอินเทอร์เน็ตเราต้องพยายามเข้าอินเทอร์เน็ตนะครับ เชื่อมได้แล้วนะครับ ท่านมองดูว่าตอนนี้เชื่อมอยู่กับ Oppo A นี่นะครับ แต่เครื่องผมไม่ได้ root ก็เลยไม่ได้บอกว่ารหัสอะไรนะครับ อันนี้เป็นการทดสอบการใช้งาน Wi-Fi Master Key นะครับ ผมจะให้ดูเวอร์ชันนะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชัน 4.7.37 นะครับ ก็ใช้งานได้นะครับ ก็คือมีเชื่อมได้บ้าง เชื่อมไม่ได้บ้างนะครับ ท่านก็ไปลองดูนะครับ อยู่ใน Play Store ก็มีอยู่นอก Play Store ก็มีนะครับ แล้วก็บางทีถูกดูดเงินในซิมไปแล้ว เชื่อมไม่ติดก็มีนะครับ ท่านต้องไปคิดเอาเอง อันนี้ที่ผมทำให้ดูนี่เชื่อมติดนะครับ แล้วก็เครื่องผมไม่ได้ root ก็เลยไม่ได้บอกว่ารหัสอะไรนะครับ สวัสดีครับ